สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตย์กิจพรจีรพักษ์นายกสมาคมค่ะ วันนี้สมาคมของเรา ได้เดินทางนะคะ เข้ามาเยี่ยม ศูนย์อาหารตลาดไรมาร์เก็ตนะคะ ในพื้นที่ของสถานีรถไฟฟ้าหัวหมากนะคะ และก็ข้างกายนายกสมาคมเป็นท่านประธานมูลนิธิเพื่อแผ่นดินและสันติภาพนะคะ และก็ข้างกายของนายกอีกสมาคมอีกข้างหนึ่งค่ะ จะเป็นเจ้าของนะคะ เจ้าของตลาดที่ดูแล ทุกอย่างอยู่ในตลาดไรมาร์เก็ตท่านคะแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้รู้จัก market ของเรามากขึ้นด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ ตลาดนะครับก็จะชื่อตลาดไรนะครับที่ตั้งก็จะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะครับเพียงแค่ 10 นาทีฮะจากสนามบินสุวรรณภูมิก็มาถึงได้เลยนะครับก็เรียนเชิญนะครับถ้าหากว่า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจจะมาแวะเที่ยวชมตลาดก็ได้เลยครับ
แน่นอนค่ะ ตลาดไรของเรานะคะไรมาร์เก็ตนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ และโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุน รวมถึงโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในอนาคตรวมถึงเร็วๆนี้นะคะ สมาคมก็จะมี จัดกิจกรรมจากนานาประเทศ ลูกๆ summer camp ที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ตลาดตรงนี้อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ เพื่อให้ลูกๆได้เข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมในความเป็นวัฒนธรรมไทยแล้วก็ลูกอาจจะได้มานั่งทานไอศครีมทานน้ำปั่นโดยที่เป็นห้อง
ครับ
open air
ครับ
อากาศเย็นๆ สบายๆ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าที่นั่งกันมา
ครับ
แล้วก็ลงมานั่งคุยกัน
ครับ
ชิมอาหารกันอร่อยๆ แล้วก็ชิลๆ นี่เป็น destination นะคะ ปลายทางของตลาดไรมาร์เก็ตของเราในสถานีรถไฟฟ้าหัวหมากนะคะ ที่เป็นทางด่วนใช่ไหมคะท่าน
อันนี้แอร์พอร์ตลิงก์
แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก
แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะคะ มีโอกาสได้นั่งรถไฟฟ้าลงมาปุ๊บก็จะเจอตลาดไรมาร์เก็ตนะคะ คุณอั๋นท่านก็จะอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ให้คอยอำนวยความสะดวกนะคะ ดูแลประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมและอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดด้วยค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดของสกู๊ปพิเศษนะคะ อยากจะฝากถึงนะคะ ผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศที่ให้ความสนใจกับทางสมาคมAPLITAของเราในขณะนี้ และเราก็จะทำการเข้าเยี่ยมผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของเรา ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกโครงการที่เราเตรียมโปรโมทออกสู่ตลาดโลกทั้งในและต่างประเทศ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักดิ์นายกสมาคม ท่านประธานมูลนิธิเพื่อแผ่นดินและสันติภาพ และพี่อั๋นของเรานะคะ ที่เป็นเจ้าของ ตลาดไรมาร์เก็ตแห่งนี้ค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ